เปลี่ยนบ้านให้เป็น smart home ต้องมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ เชื่อว่าเมื่อ 5 ปี 10 ปีก่อนเนี้ย เพื่อนๆหลายคนคงเคยเห็นคลิปวิดีโอบ้านแห่งอนาคตผ่านตากันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ ทั้งการทำงานแบบอัตโนมัติของเครื่องใช้ไฟฟ้าเอ่ย การสั่งงานด้วยเสียงเอ่ย หรือแม้แต่การที่มีมือถืออย่างเดียว ก็สามารถควบคุมบ้านได้ทั้งหลัง แต่เพื่อนๆทราบไหมคะว่า ในปัจจุบันเราสามารถเปลี่ยนบ้านของเราเป็นบ้านแห่งอนาคต เหมือนที่เราเคยดูกันตอนเด็กได้แล้ว และที่สำคัญการเปลี่ยนบ้านให้เป็น smart home หรือบ้านอัจฉริยะไม่ยุ่งยากอย่างที่คิด มีงบแค่หลักพันก็สามารถมี smart home ได้แล้ว จะทำยังไงนั้นต้องใช้อะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ smart home หรือระบบบ้านอัจฉริยะ คือการนำเทคโนโลยี IoT หรือ Internet of Things มาประยุกต์ใช้กับที่อยู่อาศัย โดยทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าและระบบต่างๆในบ้าน เชื่อมต่อกันผ่านระบบอินเทอร์เน็ต และสามารถควบคุมด้วยสมาร์ทโฟน หรือคำสั่งเสียง Voice Command ได้ ข้อดีก็คือ 1. สะดวกสบาย เพราะสามารถสั่งการและควบคุมทุกอย่างได้ผ่านเสียง หรือสมาร์ทโฟนเพียงเครื่องเดียว และเครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่าง ยังสามารถทำงานอัตโนมัติ ด้วยระบบเซ็นเซอร์ เช่นการเปิดปิดไฟได้ด้วย 2. มีความปลอดภัยสูง smart home สามารถช่วยเพิ่มความปลอดภัยได้ เช่นการสั่งงาน digital door lock ที่มีระบบล็อกอัตโนมัติ หรือการดูระบบกล้องวงจรปิดแบบเรียลไทม์และตรวจจับความเคลื่อนไหว พร้อมแจ้งเตือนเมื่อไม่อยู่บ้าน รวมถึงระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆ เช่นระบบตรวจจับควัน การรั่วของแก๊ส หรือน้ำ เป็นต้น 3. ช่วยประหยัดค่าไฟและพลังงาน smart home มักจะมีระบบเปิดปิดไฟ หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ เมื่อตรวจสอบไม่พบความเคลื่อนไหว อุปกรณ์เหล่านั้นก็สามารถปิดได้เอง โดยตามรายงานจาก U.S. Environmental Protection Agency พบว่าผู้ที่ใช้เทคโนโลยี smart home จะสามารถประหยัดค่าไฟได้ถึง 10-30% เลยทีเดียว และข้อสุดท้ายคือทำให้บ้านเราดูทันสมัยมากขึ้นนั่นเอง เพราะว่าสมัยนี้บ้านสวยอย่างเดียวคงไม่พอ แต่ต้องมีเทคโนโลยีล้ำๆควบคู่กันไปด้วย เป็นยังไงบ้างคะ เห็นข้อดีของแต่ละข้อของ smart home นี่เจ๋งสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ ทีนี้หลายคนคงอยากรู้แล้วว่า ถ้าต้องเปลี่ยนบ้านหรือคอนโดของเราให้เป็น smart home เนี่ย จะต้องทำอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ คุณสมบัติของ smart home มีอยู่ด้วยกัน 3 อย่างค่ะ 1. มี smart home network ที่อาจเป็นการเดินสายหรือไร้สายก็ได้ เพื่อให้อุปกรณ์เชื่อมต่ออยู่บนเครือข่ายเดียวกัน 2. มี Intelligent Control System คือระบบการควบคุมระบบบ้านอัจฉริยะ ที่เป็นเสมือนสะพานเชื่อมต่อระหว่างเทคโนโลยีที่แตกต่างกันของอุปกรณ์ภายในบ้าน ให้ทำงานสอดคล้องกันอย่างมีประสิทธิภาพ 3. มี Home Automation Device หรืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านที่สามารถเชื่อมต่อผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้ ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้มักมีชื่อขึ้นต้นด้วย Smart เช่น Smart Door Smart TV เป็นต้น และคำถามที่หลาย ๆ คนคงสงสัย หากเราต้องเปลี่ยนบ้านเป็น Smart Home เราจำเป็นต้องรื้อผนัง เจาะกำแพง ต้องยุ่งยากขนาดไหน บอกเลยค่ะว่าปัจจุบันมี gadget มากมาย ที่ทำให้เราเปลี่ยนบ้านเป็น smart home ได้แบบง่ายและประหยัด มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ 1. Multifunction Gateway อุปกรณ์ที่ทำหน้าที่คอยรับและส่งสัญญาณไปยังอุปกรณ์ smart home ตัวอื่น ๆ และส่งข้อมูลไปยังแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนเพื่อควบคุมการทำงานต่างๆ โดยเราแค่นำเจ้าเครื่องนี้ไปเสียบกับปลั๊กไฟ และเชื่อมต่อ Wi-Fi จากนั้นก็สามารถใช้งานบนแอปพลิเคชันได้เลย ซึ่งบางตัวอาจมีฟังก์ชันอื่น ๆ แถมมาด้วย เช่น การตรวจจับคนเดินเข้าห้อง เป็นนาฬิกาปลุก หรือเปิดไฟสีต่างๆ ได้เป็นต้น 2. Door and Window Sensor ที่ตรวจจับประตูหน้าต่างเปิดปิด หากตรวจพบการเปิดประตูหน้าต่าง จะทำการแจ้งเตือนไปยังเกตเวย์เพื่อส่งต่อไปสมาร์ทโฟนได้ทันที และเราสามารถเซตค่าไว้ได้ว่า หากมีการเปิดประตู จะให้อุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้าน ก็จะเริ่มทำงานพร้อมกันเลยไหม ทำให้เมื่อเรากลับไปถึงบ้าน อุปกรณ์ต่างๆ ก็เปิดให้เราได้อัตโนมัติเลย หรือเมื่อเราออกจากบ้าน อุปกรณ์ก็ปิดเองได้เช่นกัน 3. Human Body Sensor ตัวตรวจจับการเคลื่อนไหวในบ้าน เป็นอุปกรณ์ที่คอยตรวจว่ามีการเคลื่อนไหวอยู่รอบๆ หรือไม่ เมื่อพบการเคลื่อนไหว จะแจ้งไปยังเกตเวย์ให้เราทราบทันที เช่นการเปิดไฟอัตโนมัติ เมื่อเดินผ่านหรือปิดไฟอัตโนมัติ 4. Wireless Switch รีโมทบวกกริ่งไร้สาย เป็นปุ่มกดกริ่งที่สามารถติดตรงไหนของบ้านก็ได้ หรือจะพกเป็นรีโมทก็ได้ ประโยชน์ของเจ้าสิ่งนี้คือ เราสามารถตั้งค่าได้ว่า กด 1 ครั้งเพื่อให้อุปกรณ์ไหนทำงาน หรือกด 2 ครั้งเพื่อปิดอุปกรณ์ 5. Smart Plug เป็นปลั๊กที่เรานำไปต่อกับปลั๊กไฟบ้าน ก่อนที่จะเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าเดิมที่ไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ เพื่อให้สามารถสั่งการจ่าย หรือหยุดจ่ายไฟ ไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นผ่านแอปได้ 6. หลอดไฟที่รองรับ Wi-Fi ซึ่งเจ้าหลอดไฟแบบนี้ก็จะทำให้เราสามารถสั่งเปิดปิดไฟผ่านแอปได้ค่ะ และทั้ง 6 ชิ้นนี้ก็เป็นอุปกรณ์เริ่มต้นที่จะช่วยเปลี่ยนบ้านของเราให้เป็น smart home แบบง่ายๆนั่นเองค่ะ ซึ่งปัจจุบันหลายๆ แบรนด์ก็ผลิตอุปกรณ์และเครื่องใช้ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆออกมา เพื่อตอบโจทย์ smart home กันมากขึ้นค่ะ และที่สำคัญราคาก็จับต้องง่ายกว่าที่คิดค่ะ และใครที่อยากให้เราเอาเรื่องเทคโนโลยีเจ๋งๆ ล้ำๆแบบนี้มาอัปเดตกันอีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง Metro System Channel นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ